เรื่อง กระต่ายตื่นตูม กระรอก กระแต ตัวตุ่น วิ่งชุลมุน กระแตะ กระเตาะ กระโดด กระดุง กระดุง หัวเราะ ตีพุง ในป่าละเมาะ เด็กๆเห็นไหมคะ มีสัตว์3ตัว เอ๊ะ ใช่3ตัวหรือเปล่า เด็กๆมานับกันก่อนนะคะ 1 2 3 คือเจ้ากระรอก กระแต และตัวตุ่น เอ๊ะ ทำไมถึงได้กระโดดกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ฉับพลัน เสียงตูม ดังก้อง ทุกตัว จ้องมอง หลังป่า ละเมาะ เด็กๆจะสังเกตนะคะ ในนิทานบอกว่า ฉับพลันเสียงตูม ดังก้อง กระแต กระรอกและตัวตุ่น ได้ยินเสียงใช่ไหมคะ และเสียงดังมากเลย แล้ว ทุกตัวก็ใช้ตา มองจ้องไป ตามเสียงที่หลังป่าละเมาะ และแล้วก็เห็น กระต่าย ตะโกน หน้าตื่น อย่ามัวแต่ยืน ต้องตี ต้องเคาะ เร็วๆ อย่าช้า รีบหนี ฟ้าถล่มตูม ที่ป่าละเมาะ กระต่ายนะคะ กำลังตะโกน หน้าตาตื่นเลยค่ะเด็กๆ บอกกับเพื่อนว่าอย่ามัวแต่ยืน เพราะว่าต้องรีบหนีแล้ว มีฟ้าถล่มตูม เมื่อได้ยินเช่นนั้น เจ้ากระรอก กระแต ตัวตุ่น ป่าวร้อง วิ่งวุ่น ทุกที่ ลัดเลาะ เมื่อกระรอกกระแตตัวตุ่นนะคะ ได้ยินเสียงเจ้ากระต่ายนะคะ ร้องบอกเช่นนั้นก็ตกใจกันนะคะ ทุกตัววิ่ง แล้วก็วิ่งไป ทุกๆที่เลยค่ะเด็กๆ สัตว์น้อย ตระหนก ตกใจ วิ่งพล่าน กลัวตาย เห็นทีไม่เหมาะ สัตว์ต่างๆนะคะ ก็พากันวิ่งตามไปด้วยนะคะ ด้วยความที่กลัวจะเกิดอันตรายกับตัวเอง เมื่อเพื่อนวิ่งก็เลยวิ่งตามกันไปหมดเลย ป่าป่วน เพราะสัตว์น้อยใหญ่ ร้องไป วิ่งไป ทั่วป่าละเมาะ เด็กๆจะเห็นนะคะว่า สัตว์ต่างๆ ร้องตามกัน วิ่งตามกันนะคะ เพราะว่ากลัวจะเกิดอันตราย ซึ่งยังไม่เห็นว่ามันคืออะไร แต่ทุกตัววิ่งตามกันไป ทั่วป่าละเมาะ ทันใดนั้น ก็มาเจอ แม่ช้าง ใจดี ไหนเล่ามาสิ แม่จะวิเคราะห์ สัตว์ต่างๆนะคะ ก็วิ่งมาเจอกับช้าง แม่ช้างที่ใจดี และแม่ช้าง ก็ให้เล่ามาว่าเกิดอะไรขึ้น กระจิบ กระจอก จัดแจง บอกเหตุ บอกแห่ง พูดแซง แจ๊ะเจาะ เจ้านกกระจิบนะคะ นกกระจอก ที่บินตามมา กำลังบอกกับช้างว่า เหตุใด สัตว์ทั้งหลายจึงได้วิ่ง วิ่งหนีตามกันมาโดยที่ ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่ แม่ช้างนะคะเด็กๆ ก็ตั้งใจฟังนะคะ สิ่งที่ นกกระจิบนกกระจอก เล่าให้ฟังนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าแม่ช้าง ตั้งใจฟังเรื่องราว เด็กๆก็เหมือนกันนะคะ เมื่อใครมาเล่ามาบอกอะไร เราควรจะตั้งใจฟัง และคิดวิเคราะห์ ว่าเกิดอะไรขึ้น และเกิดหรือยัง และเป็นเพราะอะไรนะคะ เราจะต้องคิดตามไปด้วยนะคะ ในขณะที่เราก็ควรจะตั้งใจฟัง เวลาที่มีผู้เล่าเรื่องให้เราฟังนะคะ แม่ช้างใช้งวงลูบหัว และบอกว่า เด็กๆอย่ากลัว เจ้าอย่าใจเสาะ มามะ เราควรไปดู อะไรเกิดอยู่ที่ป่าละเมาะ แม่ช้างนะคะ เด็กๆเมื่อตั้งใจฟังบรรดาสัตว์ต่างๆเล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังว่าวิ่งตามกันมา แม่ช้างก็คิดได้ว่าควรที่จะไปดูให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ที่ป่าละเมาะ ไปดูกันค่ะเด็กๆ ที่แท้เป็นเพียงลูกตาล ตกตูม สถานทั้งป่าละเมาะ เมื่อแม่ช้างมาเห็นนะคะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไรที่ทำให้สัตว์ต่างๆวิ่งตามกันมากมายอย่างนั้นนะคะ เมื่อเห็นว่าเป็นแค่เพียงลูกตาลลูกเดียวเองนะคะ 1 ลูก ใช่ไหมคะเด็กๆ มีจำนวน1เท่านั้น เห็นไหมคะ ตกลงมา แต่ว่า กระต่าย ได้ตกกระจายไปเองและพูดบอกเพื่อนๆให้วิ่ง แล้วทุกๆตัวก็วิ่งตามกันมา วิ่งตามกันมาโดยที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ ส่วนกระต่ายก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากฟ้าถล่ม โดยที่กระต่ายก็ยังไม่เห็นเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่ากระต่ายใช้หูฟังอย่างเดียวใช่ไหมคะ เมื่อได้ยินเสียงที่หูของตัวเองได้ยินก็วิ่งอย่างเดียวเลยนะคะ โดยที่ยังไม่ได้ใช้สายตาไปมองเลยว่ามันคือเสียงอะไร แม่ช้างใจดีเตือนใจ จะเชื่อ อะไร ต้องพินิจ พิเคราะห์ เอาละค่ะเด็กๆแม่ช้าง ก็บอกกับสัตว์ต่างๆว่า ก่อนที่เราจะเชื่ออะไร เราจะต้อง คิด วิเคราะห์ให้ดีก่อนว่า สิ่งที่เรา ได้ยินนั้นใช่หรือไม่ เราควรที่จะไปดูเหตุการณ์ให้เห็นกับตาใช่ไหมคะต้องคิดตามไปด้วยว่า มันคืออะไร และเพราะอะไร นะคะ ไม่ใช่ว่า เห็นแต่เพื่อนวิ่งแล้วก็วิ่งตามกันไปโดยที่ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงนะคะว่ามันคืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ก่อนที่เราจะเชื่ออะไร เราควรที่จะคิด ไตร่ตรอง ดูก่อนนะคะว่า เกิดอะไรขึ้นและเพราะอะไรนะคะก่อนที่เราจะเชื่อในสิ่งที่คนพูดต่อๆกันมาหรือว่าคนเขาทำต่อๆกันมาเราควรจะเรียนรู้เหตุการณ์ให้เห็นก่อนว่า เกิดอะไรขึ้นนะคะเด็กๆ จากนิทานเรื่องนี้นะคะเด็กๆโยงมาถึงเรื่องที่เรากำลังเรียนรู้นะคะในเรื่องของ การเคลื่อนไหว ร่างกายนั่นเองนะคะ สัตว์ต่างๆได้เคลื่อนไหวร่างกายนะคะ โดยการ วิ่ง นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะ นิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมนะคะจากการตกใจ ของกระต่ายที่ ได้ยินเสียง ตุ้มลงมานะคะ แล้วก็ คิดไปเองนะคะว่ามันคือเสียงของฟ้าถล่มนะคะแล้วก็ไปบอกเพื่อนๆให้วิ่งหนีตามตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะเมื่อเรา ได้ยินหรือเห็นอะไรเราก็ควรที่จะไป ดู ให้เห็นก่อนว่ามันคืออะไรในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก่อนที่จะไปบอกกับคนอื่นนะคะ นี่ก็คือ การเคลื่อนไหวร่างกายของสัตว์ต่างๆนะคะที่วิ่งกันให้วุ่นวายไปทั่วป่าละเมาะเลยค่ะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมนะคะจำเนื้อเรื่องนะคะทบทวนดูว่า เกิดอะไรขึ้นนะคะและอะไรที่ เราควรจะปฏิบัติตามในสิ่งที่นิทานเรื่องนี้สอนนะคะ และนอกจากนั้นเรายังได้เรียนรู้ว่า ขาและเท้านะคะทำให้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวไปได้เร็วค่ะ เคลื่อนไหวไปได้เร็วในขณะที่กำลังวิ่งนะคะ การวิ่งจะทำให้ระยะทางเนี่ย ไปได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าการเดิน เดินเป็นก้าวๆก็จะไม่เร็วเหมือนวิ่ง เด็กๆลอง เปรียบเทียบดูนะคะว่าการวิ่งทำให้เราถึงที่หมายได้เร็ว แต่การเดินก็จะทำให้ถึงที่หมายได้ ช้า อันนี้คือการเปรียบเทียบนะคะในการที่เราใช้ อวัยวะในส่วนของขานะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ